Hunter ZX ครับ มาอีกแล้วครับปลาช่อนคลองข้างทางครับ มีตัวไม่รอดครับ ตีเลาะๆตามชายหญ้านะครับ ตอนนี้กำลังหน้าฝนฝนตกใหม่ๆนะครับ ใครที่ยังอยากจะยังหาซื้อเหยื่อนะครับ Hunter ZX ครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันโคนอสจากค่าย Hunter นะครับ เวท10 20นะครับ สายจะเป็นสาย PE 2โคนอสพัดนะครับ ฝากติดตามผลงานได้ครับปลาช่อนคลองข้างทางครับกับ Hunter ZX ครับ หน้าฝนแล้วครับ หาซื้อกันได้เลยครับ Hunter ZX ฝากผลงานได้ครับ นี่ครับตีเลาะๆตามที่ชายหญ้านี่ครับ ฝนตกใหม่ๆครับ มีตัวไม่รอดครับ เต็มคำทุกตัวครับ Hunter ZX ครับ